ตื่นมาคุย
ผู้ชมครับต้องขอบอกว่าเมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนพี่น้องชาวไทยที่ชาวโลกจะไม่มีวันลืมนั่นคือเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก็มีแน่นอนนะมีผู้เสียชีวิตมากมาย แล้วก็มีเด็กหลายคนที่เสียพ่อแม่ไปนะคือการเป็นเด็กกำพร้าจนกระทั่ง ล่าสุดนั่นเองนะครับก็เด็กหลายสิบคนที่พ่อแม่แล้วก็ญาติเสียชีวิตเนี่ยเพราะเจอกับคลื่นยักษ์สึนามิแบบไม่ทันตั้งตัวต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าไร้ญาติไม่มีคนสนใจอย่างที่ผมบอกนะฮะแต่มีหน่วยงานหนึ่งนะที่ลงไปช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกที่จังหวัดพังงา หน่วยงานนั้นก็คือมูลนิธิบ้านธารน้ำใจครับคุณผู้ชม แต่อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆในเช้าวันนี้นะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมทราบและผมตกใจมาก และเราอยากจะนำเสนอเคสนี้ในเช้าวันนี้คุณได้ฟังกัน มูลนิธิบ้านธารน้ำใจเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเด็กประมาณ 9 คน อีกปีนึงก็จะมา 10 11 12 แต่ล่าสุดเนี่ยจำนวนเด็กเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี เพิ่มขึ้นทุกปีเพราะอะไร เพราะก็มีพ่อแม่หลายคนเนี่ยที่ไม่ได้ตายจากสึนามิแต่ว่า คือไม่สามารถเลี้ยงลูกได้อย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
ก็ไปฝากจนกระทั่งมูลนิธิธารน้ำใจเนี่ยไม่เคยออกสื่อนะครับคุณผู้ชม ไม่เคยมีสื่อไหนมาช่วยเหลือและไม่เคย PR ตัวเอง แต่ว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพราะเด็กจากไม่กี่สิบคนเป็นร้อยอ่ะ
โอ้โห
คุณคิดดูนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับ ทางสถานทูตนะฮะอเมริกานะครับโดยท่านทูตคริสตี้แคนนี่ได้มีโอกาสเดินทางไป แล้วก็มีโครงการช่วยเหลือกันมาโดยตลอดและล่าสุดจะมีงานพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งในงานนี้แน่นอนเราจะได้มีโอกาสช่วยเหลือนะครับทางตัวแทน แล้วก็ทางมูลนิธิบ้านธารน้ำใจ อยากให้จำชื่อนี้ไว้เลย
ครับผม
บ้านธารน้ำใจนะครับเช้านี้เราขอต้อนรับเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย คุณคริสตี้แคนนี่และตัวแทนจากบ้านธารน้ำใจนะครับนั่นก็คือคุณรจนานั่นเอง ผู้ดูแลมูลนิธิบ้านธารน้ำใจจังหวัดพังงาครับอรุณสวัสดิ์
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Good morning Christy
Good morning สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ
ทุกคนและท่านผู้ชมด้วยค่ะ
้ พูดไทยได้นี่พูดไทยได้
ไทยเก่งมาก
ดิฉันพูดภาษาไทยนิดหน่อยเท่านั้นคุณวู้ดดี้จะช่วยดิฉันค่ะดิฉันจะมีปัญหา
แจ็คนี่พูดไทยไม่ได้เลย
โอเค
พูดได้ครับภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
นะ
ดิฉันรู้สึกดีใจ
ครับขอบคุณที่มาร่วมรายการกับเราเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คุณรจนาที่วู้ดดี้พูดไปเนี่ยถูกไหมครับจากเด็กไม่กี่คนเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดนี้
ตอนนั้นอยู่เต็นท์นะคะไม่มีบ้านมีเด็กประมาณ22
ครับ
คน
ครับ
ค่ะ
และนั่นคือกำพร้าจริงๆแล้วก็จากสึนามิจริงๆแล้วก็พอหลังจากนั้นก็พอมีบ้านแล้วก็เด็กก็เพิ่มขึ้นพอเราปลูกบ้านแล้วเด็กมามากเลย
ตอนนี้กี่
ครับ
ตอนนี้เกือบ90แล้วค่ะ
คนแล้วคะ
เกือบ90 คน
เนี่ยโทษทีเมื่อกี้บอกว่า100ก็ใกล้เคียงเนาะ ทำไมถึงตัดสินใจช่วยเขา Why did you decide to help?
คิดว่าเพราะว่าเขาทำงานดี
ครับ
เขามีเด็กหลายคนที่ไม่มีพ่อแม่
ครับ
และเราจะมีโอกาสช่วยเหลือ
ครับ
คิดว่าเราเป็นคนดี
ครับ
คนใจดีเขาต้องช่วยเหลือนะคะ
ตอนครั้งแรกที่ลงไปเห็นครั้งแรกเลยที่ไปที่พังงา
ดิฉันไปดู
ครับ
สถานเลี้ยงเด็ก
สถานเลี้ยงเด็ก
ค่ะ
สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
ดิฉันไปรู้จักนิดหน่อยแต่คิดว่าเราต้องช่วยเหลือเขาเป็นคนดีเด็กเป็นคนดีมาก
ครับ นะครับ เนี่ยคือเห็นแล้วมันน่าต้องช่วยนะ ถ้าเป็นเราเราก็อยากจะช่วย
ตอนนี้เด็ก 90 คน
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่คือเมื่อ 9 ปีแล้วจากสึนามิตอนนี้เด็กก็น่าจะโตกันแล้วล่ะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีเด็กมาอยู่เรื่อยๆเหรอฮะ
ค่ะก็มีล่าสุดเนี่ยมีเด็กน้องคนหนึ่งเราตั้งชื่อให้น้องสกายเขาก็ถูกทิ้งที่ถังขยะ แล้วก็คนเก็บมาให้
อ๋อตั้งแต่มีตั้งแต่เด็กน้อยเด็กเล็ก
ตอนนี้น้องสกายตั้งมาตอนนั้น ตอนนี้เลี้ยงได้ 9 เดือนแล้วค่ะ
9 เดือน
แล้วอย่างนี้มีแบบปฏิเสธบ้างไหมคะ คือรับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เราจะตรวจสอบก่อนว่าจนจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางคนไม่ใช่ยากจนแต่อยากจนอย่างเงี้ยเราก็ต้องตรวจสอบ
ยากจนแต่อยากจนมีอย่างนี้ด้วย
ไม่ใช่แบบบางคนไม่จนจริงแต่ว่าเรามาขอความช่วยเหลือ เราก็ต้องไปตรวจสอบที่บ้านว่าจนจริงหรือเปล่า ขาดพ่อแม่จริงหรือเปล่า ขาดคนดูแลจริงหรือเปล่า แล้วเราถึงจะช่วยเหลือ
ต้องถามคุณรจนาเด็กที่เราดูแลเนี่ยนะฮะต้องดูแลได้ก็ตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะถ้าเป็นเด็ก
24 ชั่วโมงเลยค่ะ 24 ชั่วโมงเลย เช้าขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ตี 5เนี่ยเด็กก็ตื่นกันแล้วค่ะ พอตี 5จนถึงประมาณ7 โมงก็เงียบจนถึงเย็น
แล้ว
เพราะเด็กไปโรงเรียน
แล้วรายได้ล่ะคะ เอารายได้ที่ไหนมาช่วยเหลือเด็ก
เราก็มีมูลนิธิครูประทีปก็ช่วยอยู่
ครับ
แล้วก็มีองค์กรชื่อ Hand Across the Water จากประเทศออสเตรเลีย แล้วก็มีคนช่วยแต่ว่าก็ไม่พอ เพราะว่าเด็กตอนนี้ยิ่งเด็กเล็กอะค่าใช้จ่ายจะเยอะ เพราะเด็กต้องกินนมกินใช้แพมเพิร์สใช้อะไรอย่างเงี้ย
คุณรจนาวุฒิถามได้ไหมว่าอย่างค่าใช้จ่ายในวันหนึ่งตกประมาณกี่บาท
เป็นหมื่นนะคะ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
ก็เด็ก
เพราะว่าข้าวเด็กกินเก่งมาก
และช่วงที่ผ่านมามีติดลบบ้างไหมฮะ
บ่อย
แล้วทำยังไงฮะ ตอนติดลบตอนไม่มีตังค์
เราก็ให้ลูกๆช่วยกันประหยัด แล้วเราก็เลี้ยงปลาบ้างปลูกผักบ้างเอาไปขาย แล้วก็ทำเนี่ยทำผ้าบาติกอย่างนี้ แล้วก็ทำงานหัตถกรรมเย็บกระเป๋าแม่บ้านก็ตั้งแต่แม่บ้านสึนามิก็ช่วยกัน ตั้งแต่อยู่เต็นท์เลยค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยรอดตายจากสึนามิมา แล้วก็ไม่อยากไปทำงานโรงแรมหรือทำงานรีสอร์ทใกล้ๆหาดอีกแล้วก็กลัวมาก เพราะบางคนเนี่ยอยู่โรงพยาบาล 6 เดือนอ่ะ
ครับ
เพราะว่าจมลงไปใต้น้ำแล้วหลังพอออกจากโรงพยาบาลมาก็ขยาดเลยไม่อยากเข้าไปทำงานใกล้ๆก็ทำงานดูแลเด็ก
โอ้ บางทีเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราไม่รู้นะ
ไม่รู้หรอก
ใช่ไหม
บางทีเราฟังให้ตายไงเราไม่เข้าใจแต่เราถ้าสมมติคุณมีเด็กที่บ้านคนหนึ่งคุณจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายต่อเด็กคนหนึงเนี่ยมันสูงเหลือเกิน
มันสูงจริงๆ
มันสูงเหลือเกิน แล้วนี่แบบ 90 คน
คุณผู้ชมฮะเร็วๆนี้เราจะได้มีโอกาสช่วยกันได้ The Color of One
Color of One
ให้ท่านทูตคริสตี้พูดถึงหน่อยดีกว่า
โอเค เป็นคอนเสิร์ตเพื่อช่วยเหลือ
ครับ
ของเด็กนะคะเป็นคอนเสิร์ตดนตรีกอสเปลดนตรีกอสเปลมาจากชาวสหรัฐอเมริกาผิวดำนะคะผิวสีมาจากศาสนาคริสต์นะคะเป็นดนตรีบท
ครับ ครับ
เป็นดนตรีสนุกมาก
เออ
เวลาคนฟังคุณจะรู้สึกดีใจ
เออ
ดีใจคนยกตัวคนตบมือเป็นสนุกมากและช่วยเหลือคนเด็ก
คริสตี้มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วนะครับ
ดิฉันอยู่ที่นี่3 ปีแล้ว
คุณคิดดูมาตอนแรกที่เจอกันพูดไทยไม่ได้เลย
No, no, no ไม่ใช่
No, you couldn't speak Thai.
Okay.
พูดไม่น้อยมาก นี่แบบ
ดีขึ้นวันนี้
perfect มาก
Very good.
อ่ะ
Thank you.
เก่งมาก
แต่ดิฉันตื่นเต้นมากเวลาดิฉันพูด
งั้น you have to introduce the show that we're about to show the audience now.
ค่ะ
The viewers. โชว์อะไรครับที่เราจะได้ดู
โชว์อะไรค่ะ เราจะมีหลายคนที่มาร้องเพลงกับเรานะคะ
ครับ
เวลานั่งคอนเสิร์ตแต่มีมืออาชีพด้วยค่ะ คนที่ร้องเพลงนักร้องเพลง
มืออาชีพ
วันนี้เราจะมีโอกาสได้ยินนิดหน่อยฟังนิดหน่อย
ครับ
เวลาเขาร้องเพลงดนตรีกอสเปลนะคะ
มาฟังดนตรีกอสเปลจากสี่ท่านนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกว่าจะเป็นใครบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับไปฟังกันเลยครับ
I can do the impossible. I can see the invisible because I got faith. Oh, yeah, I got it. You know I got faith. Come on and sing. I can do the impossible. I can see the invisible because I got.
Oh, I know I got faith. Yeah.
Oh, I can move the mountain. Yes, I can reach my goal. More than a conqueror down in my soul, yeah. The devil is a liar. You know I won this race. I said I got victory, oh, because I got faith, yeah. I can do the impossible. I can see the invisible
because I got faith.
Oh, yeah, I got faith. All you need is a little bit. You can. I can do the impossible. I can see the invisible because I got.
Oh, I know I got faith. Yeah.
Oh, yes, I Can.
Yes, I can, can, oh I can, oh I can. If I wanna, yes I can.
Yes, I can.
Yes, I can, can, oh I can.
Do the impossible if I have faith.
Yes, I can, yes, I can, can, oh I can, oh I can.
Let me hear you say yes, I can.
Yes, I can, can, oh I can, oh I can. If I wanna, yes I can.
Yes, I
Yes, I can, yes, I can, can, oh I can, oh I can.
I can do the impossible.
Yes, I can, yes, I can, can, oh I can, oh I can. If I wanna, yes, I can, can.
I can do the impossible. I can see the invisible because I got faith.
เชอรี่เรมี่เจสซี่นี่มานะฮะแล้วก็จอย The Color of One Ensemble กับเพลง Faith นั่นเอง
เนื้อหาดี
คุณหน้าคุณตา นี่จาก The Voice จำได้ไหมเอ่ย
จำได้
จาก The Voice นะครับน้าเปิ้ลสวัสดีครับแม่ เหมือนแม่แจ็คเลย
ใช่ครับ นี่เขาเลิกตีเทนนิสแล้วเหรอวีนัสวิลเลียมป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราหน้าเหมือนใช่ไหม
ใช่ครับ
หน้าเหมือนแม่เหมือนแม่เปิ้ลมาก
เหมือนด้วยครับ
คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจที่จะจองบัตรนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ไทย Ticket Major ซึ่งจะมีการแสดงในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้กับงานอะไรนะคะ
The Color
The Color of One เพราะว่าคนที่มาจากประเทศหลายประเทศจะมาร่วมร้องเพลงกับเราดิฉันจะร้องเพลงนิดหน่อยด้วยค่ะ
ติดตามกัน
จะจัดกันที่อักษราโรงละครอักษรานะครับ King Power ถนนรางน้ำนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณรจนาที่แวะมานะฮะ
จริงๆ
ขอบคุณครับคุณรจนา
ให้เรารู้ว่ายังมีเด็กๆอีกหลายคนยังขาดความช่วยเหลือจากเราพี่น้องชาวไทย
ครับ
แล้วก็แน่นอนท่านทูตคริสตี้เคนนี่ด้วย Thank you for coming to the show Christy ขอบคุณมากนะครับ
นะครับท่านผู้ชมครับสมมติวันนี้เราหลายหลายประเทศเนี่ยอยากจะร่วมมือร่วมใจที่จะช่วยน้องๆเด็ก ๆ ของเรา ถ้าท่านผู้ชมเองสามารถอยากจะร่วมช่วยเหลือนะครับ สามารถโอนเงินไปตรงนี้ได้ ตอนนี้น้องๆกำลังรอน้ำใจจากคุณอยู่มูลนิธิบ้านธารน้ำใจครับ สามารถโอนไปที่ธนาคารกสิกรไทยสาขา ตลาดย่านยาวนะครับเลขที่บัญชี 190-1-03412 นะฮะ-1หรือธนาคารไทยพาณิชย์ครับสาขาตลาดย่านยาวนะฮะเลขที่บัญชี 533242777-4 น้องๆ วันนี้รอธารน้ำใจจากท่านผู้ชมอยู่ฮะไม่ใช่เห็นไหมฮะหลาย ๆ ประเทศ ให้มือเราแล้วคนไทยทำไมเราไม่ช่วยเด็กไทยของเรากันเอง
นะต้องขอบอกเลยว่าน้องๆ และมูลนิธินี้ไม่เคยออกสื่อเลยพอเราฟังเรื่องราวแล้วเราก็อยากจะช่วยจริงๆ
ใช่แล้วครับ
นะครับจากเดิมที่มี 9 คนตอนนี้มีเป็นก็เนี่ยเกือบร้อยแล้ว
จะเกือบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากจบรายการเราก็ไม่รู้จะมีคนเอาไปฝากอีกสักเท่าไหร่นะฮะ ขอชื่นชมดีกว่าเนาะ
นะขอชื่นชม
ครับ
สปิริตของคุณรจนาด้วยที่ช่วยเหลือเราคนไทยด้วยกันเองนะขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
Thank you Christy ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พักกันครับ